ได้ยินเสียงก่อนมีโอกาสชนะมากกว่า เวลาที่คุณเล่นเกมคิดแบบนี้ไหมครับ ถ้าคุณเป็นคอเกมที่ใส่ใจในรายละเอียดของเสียงนะครับ หูฟังเกมมิ่ง Logitech G Pro X Wireless หรือว่า LightSpeed ที่เป็นซีรีส์ของเขานะครับ จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณเลยนะฮะ และก็อยู่ด้านหน้า AdminKor ตรงนี้แล้วทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้เป็นหูฟังไร้สายตัวท็อปนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าออกมาสำหรับตัวคอเกมโดยเฉพาะ และก็มีฟีเจอร์จัดมาเต็มด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียง ในเรื่องของฟังก์ชัน แล้วก็การปรับแต่งนะครับผ่านทางหูฟังได้เลย รวมไปถึงมีซอฟต์แวร์อย่าง Logitech G Hub ซึ่งให้คุณสามารถปรับแต่งเสียงได้อีกด้วย และที่สำคัญนะครับ ยังรองรับระบบเสียง Surround 7.1 และเทคโนโลยี DTS Headphone X 2.0 นะครับ รวมไปถึงเรื่องของระบบเสียงที่เป็น Blue Voice นะครับ ซึ่งตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดี หูฟังรุ่นนี้นะครับ ให้คุณใช้ได้ต่อเนื่องถึง 20 ชั่วโมงด้วยกันต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ส่วนสนนราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 5,990 บาทเท่านั้น เป็นหูฟังระดับโปรที่เรียกว่าราคาย่อมเยาจริงๆนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ กับการเล่นการทดลองใช้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาในกล่องหูฟัง Logitech G รุ่นนี้ประกอบไปด้วยคู่มือการใช้งานนะครับ แบบนี้เลยขนาดเล็กๆกระทัดรัดแต่บอกรายละเอียดในนี้ไว้พอสมควรเลยครับ แล้วก็มีถุงผ้านะครับ อันนี้สำหรับใช้ในการจัดเก็บแล้วก็พกพา มีความหนาพอสมควรนะ สามารถดึงสายรัดแบบนี้ได้เลย ดูสะดวกทีเดียว แล้วก็มีโลโก้ G ตรงนี้ครับ และสายสำหรับการชาร์จนะครับ เป็นแบบ USB Type A to Type C นั่นเองนะครับ Type C นี่ไว้ต่อกับตัวหูฟัง แล้วก็ Type A เนี่ยต่อกับโน้ตบุ๊กหรือ PC ก็ได้ครับ เลขสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ Logitech เขาให้ตัว Ear Pad ที่เป็นแบบผ้ากำมะหยี่แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบหนังที่ติดตั้งมาอยู่แล้วนะครับ ก็เอาแบบนี้เปลี่ยนไปก็ได้ครับ และส่วนที่จำเป็นจริงๆนะครับ และจำเป็นจะต้องมีมาในกล่องนะครับ ไม่มีก็ใช้ไม่ได้เลย นั่นก็คือตัว USB receiver นะครับสำหรับต่อเข้ากับตัว PC หรือว่าโน้ตบุ๊กผ่านทางพอร์ต USB แล้วก็ใช้เชื่อมสัญญาณเข้ากับตัวหูฟังนั่นเองครับ เรามาดูในเรื่องของดีไซน์ของ Logitech G Pro X รุ่นนี้กันก่อนนะครับ แม้ว่าจะเป็นหูฟังเกมมิ่งแบบไร้สายและมีแบตเตอรี่มาในตัวนะครับ สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยก็คือน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็เบาเพียง 370 กรัมเท่านั้นนะฮะแม้ว่าจะมีแบตมาในตัวแบบนี้ ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่เอ็มก็เคยทดสอบนะครับที่เป็น Logitech G923S ที่เป็น Wireless เช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างเบาเลยทีเดียวครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนครับสำหรับ Logitech G รุ่นนี้เขามาพร้อมกับโครงสร้างที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมในบางจุดนะครับ รวมไปถึงการนำพลาสติกเข้ามาประกอบในบางส่วน เพื่อให้น้ำหนักนั้นเบาลงนั่นเองครับ มาดูกันที่ headband กันบ้างนะครับสำหรับที่รองศีรษะด้านบนนะฮะเขาจะมาพร้อมกับ Memory Foam ซึ่งมีความหนาในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็มีโลโก้ Pro มาด้วยแต่ที่น่าสังเกตคือการตัดเย็บของเขาค่อนข้างประณีตเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตะเข็บการเดินได้อะไรต่างๆนะฮะใช้โทนสีดำทั้งหมดส่วนด้านใต้นะครับที่เป็น headband เนี่ยก็จะหนาขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็หุ้มเป็นวัสดุแบบหนังมาเช่นเดียวกันครับส่วนด้านข้างนะครับสามารถปรับได้9ระดับเพื่อให้เหมาะกับศีรษะของใครหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นศีรษะเล็กหรือศีรษะใหญ่คุณสามารถปรับเลื่อนให้ใช้งานได้ตามสะดวกเลยครับ และ ear cup นะครับสามารถปรับเลื่อนได้เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เข้ากับใบหูของเรารวมไปถึงเป็นครอบพลาสติกสีดำด้านแล้วก็มีตัว plate สีเงินเงินแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ G อยู่ตรงกลางนั่นเองนะไม่มีแสงไฟอะไรมาทั้งสิ้นนะครับแต่ได้ความพรีเมียมแทนครับ และด้วยความเป็นหูฟังแบบ wireless นะครับการ control ต่างๆจึงย้ายมาอยู่บน ear cup ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไมค์การเพิ่มลดเสียงการเปิดปิดตัวหูฟังนะครับรวมไปถึงการชาร์จผ่าน USB-C และก็มีไฟสถานะมาให้ด้วยครับ และในจุดสำคัญอย่าง Ear Cushion นะครับซึ่งเป็นจุดที่สัมผัสกับหน้าเราแล้วก็ใบหูเรามากที่สุดนั่นเองใครที่เล่นเกมนานๆน่าจะชื่นชอบหูฟังรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับ Memory Foam ที่มีความหนาในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็หุ้มมาด้วยวัสดุที่เป็นแบบหนังการตัดเย็บนี่ดูดีเลยทีเดียวนะครับสามารถตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้แล้วก็ที่สำคัญเลยด้านในเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาจะมีตัวโลโก้ที่เป็น L กับ R ซึ่งบอกถึง left กับ right นะฮะเพื่อให้คุณสามารถครอบแล้วก็ใส่ได้อย่างแม่นยำนะครับไม่หยิบผิดหยิบถูกนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของไมโครโฟนนะครับเขาเป็นแบบถอดสายได้นะฮะแบบนี้เลยคุณสามารถถอดแล้วก็ประกอบได้นะครับสำหรับตัวหูฟังซึ่งมีช่องเป็นแบบแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรอยู่ทางหูฟังด้านซ้ายนั่นเองครับตัวไมโครโฟนนะฮะสามารถถอดสลับแล้วก็ปรับพับงอให้เข้ากับรูปปากได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Blue Voice นั่นเองนะฮะตรงปลายนะครับเขาหุ้มในส่วนของตัวกรองเสียงมาให้เพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอกนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของพลังงานนะครับค่อนข้างทำได้ดีทีเดียวครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้เพราะว่าเขาไม่ได้มีแสงสี RGB มาในตัวนะครับจึงไม่ทำให้รบกวนการใช้งานของแบตเตอรี่ดังนั้นระยะการใช้งานนะครับจึงอยู่ที่ประมาณ 20 ชั่วโมงต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับแต่ก็จะมีเสียงเตือนนะฮะเวลาที่คุณใช้แล้วแบตมันจะหมดนะครับก็คุณก็สามารถเสียบชาร์จแล้วก็เล่นต่อเนื่องได้นะครับโดยไม่ต้องเสียอารมณ์ว่าจะต้องถอดไปชาร์จก่อนแล้วค่อยเอากลับมาเล่นนะครับเพราะว่าช่วงที่ฉุกละหุกเนี่ยคุณต่อสายแล้วก็เล่นต่อเนื่องได้ทันทีครับ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบหูฟังที่เป็นแสงสี RGB นะครับก็อาจจะไม่ได้เจอบนหูฟังรุ่นนี้นะครับรวมไปถึงตัวครอบหูฟังเนี่ยจะหมุนแบบ 90 องศาไม่ได้นะฮะเวลาที่คล้องคอเนี่ยก็อาจจะดูแบบแน่นๆนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะถ้าใครไม่ซีเรียสก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับซอฟต์แวร์ที่ใช้งานร่วมกับหูฟัง Logitech G รุ่นนี้นะครับก็คือ Logitech G Hub นั่นเองคุณสามารถไปดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของ Logitech ได้นะฮะในส่วนของตัวหูฟังเนี่ยนะครับเวลาที่เสียบต่อเข้ามาแล้วนะครับตัวซอฟต์แวร์เมื่อลงติดตั้งเสร็จนะฮะก็จะแจ้งว่าจะเป็น Pro X Wireless แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวรูปหูฟังมาให้แล้วก็บอกถึงปริมาณแบตเตอรี่นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 53% นั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าคุณมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับที่รองรับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆก็จะขึ้นมาในส่วนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะเมื่อเจอตรงนี้แล้วนะครับเราคลิกเข้าไปครับเพื่อที่จะใช้งานนะฮะตัวหูฟังเองนะครับจะมีในเรื่องของเสียงเนี่ยให้เราปรับได้นะครับก็จะมีทั้งในส่วนของอะคูสติกนะฮะตรงนี้เป็นเสียงแบบทั่วๆไปที่เราใช้งานกันอยู่ปกตินั่นเองนะครับคุณก็สามารถปรับเรื่องของ volume นะครับเรื่องของไมค์แล้วก็ side tone นะ side tone อันนี้สำคัญสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับหรือว่าต้องการการสื่อสารที่ชัดเจนเนี่ยคุณสามารถเลือกปรับได้นะครับว่าจะให้เสียงคุณจะได้ยินเสียงตัวเองมากขนาดไหนนั่นเองนะฮะบางคนอาจจะชอบเพราะว่าจะได้ control เรื่องของเสียงเวลาการพูดได้นะครับแล้วก็จะมี enable equalizer นะครับตรงนี้ให้เลือกปรับได้อีกด้วยว่าจะเป็นโหมดแบบไหนนั่นเองครับแล้วก็มี surround sound นะฮะตรงนี้ คนที่จะเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ยคุณสามารถเลือกปรับได้นะครับมี enable surround sound ตรงนี้ติ๊กเข้าไปนะฮะจะมีเป็นแบบ multi channel surround mode แล้วก็ DTS Super Stereo Mode นะฮะตรงนี้ถ้าคุณเล่นเกมดูหนังหรือว่าจะใช้งานอื่นๆนะครับคุณก็สามารถเลือกโปรไฟล์ตามที่ต้องการได้นั่นเองครับแล้วก็ยังปรับ volume ในส่วนที่เป็น จุดต่างๆที่เป็น surround แบบนี้นะครับคุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้ volume ในส่วนซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยเสียงมากเสียงน้อยอันนี้นะครับแล้วก็ฟังเสียง test ได้เลยนะมีทั้ง เล่นเกมก็มีนะครับถ้าเล่นเกมก็ปรับตัว gaming ได้เลยนะประมาณนี้นะครับกลับมาที่อะคูสติกนะฮะก็จะมีทั้ง preset ที่ให้เราปรับได้โดยที่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับอะไรมันเลยนะฮะเพราะว่าเขาเลือกมาให้แล้วมีทั้ง Bass Boost นะครับ Cinematic Communication Flat แล้วก็ First Personal Shooter นะครับตรงนี้เป็นเกม FPS นั่นเองแล้วก็มี MOBA นะเกมที่เป็นพวก Dota 2 อะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ว่าใช้งานทั่วๆไปคุณอาจจะเลือก Flat หรือว่าจะเป็น Bass Boost ก็ได้นะฮะแต่ถ้าพื้นฐานการใช้งานเลยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเล่นเกมก็ลงมาด้านล่างอีกนิดนึงรวมไปถึงคุณสามารถปรับ preset ได้เองนะครับด้วยการ create new equalizer preset ตามที่คุณต้องการนั่นเองนะครับอันนี้คือฟีเจอร์ของตัว headphone ครับส่วนถ้าเป็นไมโครโฟนเนี่ยนะฮะเขาจะมีให้เลือกทั้งตัวระดับ เสียงของตัวไมค์นะครับแล้วก็ฟีเจอร์ที่เรียกว่า enable blue voice นะครับตัว blue voice เนี่ย จะช่วยให้ตัดเสียงรบกวนต่างๆได้นะครับเวลาที่คุณพูดเสียงมันก็จะคมชัดขึ้น มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่เป็น Content Creator นะครับหรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์และก็สตรีมเมอร์นะครับตรงนี้ Master Output Level นะครับอันนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะให้เสียงที่ออกไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคุณอาจจะเลือก 70 หรือ 80% ก็ได้ราวๆนี้นะครับ และที่สำคัญนะฮะเวลาที่คุณเปิดการใช้งานตัว Blue Voice นะฮะตรงนี้เขาจะมี preset จาก1เลยนะครับใน1โซนเนี่ยจะเป็น e-sport นะครับถ้านักกีฬา e-sport ต่างๆเนี่ยคุณอยากได้โทนเสียงลักษณะเสียงที่เขาจัดเซตไว้ให้แล้วนะครับดูจากตัวด้านล่างนี้ได้นะฮะที่เป็น voice equalizer Blue Voice นะฮะตรงนี้เลือกได้เลยว่าเขาใช้โทนเสียงอย่างไหนแบบใดนะครับก็สามารถปรับเสียงได้อ่ะเดี๋ยวเราทดสอบกันพื้นๆไปเลย G2 Cap ครับก็เสียงเป็นแบบนี้ Kenny S นะฮะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง b j e s e n นะครับก็จะเป็นเสียงนี้นะครับรวมไปถึงตัว Chica หรือว่าตัว Miss นะครับเสียงก็จะไปตามที่เราแก้ไขนั่นเองนะครับเลือกเอาตามสะดวกเลยและ Blue Voice เองเขายังมี preset เพิ่มมาให้นะครับถ้าคนไม่ได้สนใจเรื่องของเสียงคนที่เป็น Broadcaster นะฮะก็เลือกได้นะครับเขามีโทนเสียงแบบ AM Radio นะฮะเสียงอาจจะเป็นแบบแนวคนที่เป็น DJ หรือว่าเป็น VJ ในช่วงสมัยก่อนนะฮะที่เราได้รู้จักกันมี Broadcaster 1 Broadcaster 2 นะครับ FM Station โทนเสียงใครเป็นนุ่มๆลึกๆนะครับรวมไปถึงตัว High Voice Low Voice นะครับมีทั้ง Loud Soft นะครับอื่นๆอีกมากมายเดียวแล้วก็ด้านล่างนี้ก็ยังมี Blue Ice Pop มาให้เลือกอีกด้วยนะครับโหเยอะจริงๆนะใครที่ใช้เสียงใช้ไมค์อยู่บ่อยๆเนี่ยแนะนำเลยนะครับคุณลองมาปรับตรงนี้แล้วคุณจะได้โทนเสียงที่คุณชื่นชอบในแบบฉบับของคุณเองครับ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับหูฟัง Logitech G Pro X Wireless รุ่นนี้ไปแล้วนะครับเรามาทดลองใช้งานกันดีกว่าเริ่มต้นที่การสวมใส่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงความสบายแล้วก็การใช้งานกันว่าสะดวกขนาดไหนนะครับเริ่มต้นที่การสวมนะครับก็ ด้วย step ที่การปรับนะครับตรงนี้เนี่ยช่วยให้เราปรับเลื่อนได้ง่ายครับไม่ฟรีเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ตึงจนเกินไปนะด้านบนมีความนุ่มนวลครับเท่าที่บอกไปนะครับก็คือน้ำหนักแค่370 กรัมเท่านั้นแล้วก็ในส่วนของตัว หุ้มตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว Memory Foam ที่เขาวางมาให้นะค่อนข้างกระชับเลยทีเดียวแล้วก็กระจายน้ำหนักได้ดีส่วนตัวครอบตรงนี้นะมันก็มองว่าค่อนข้างจะแน่นไปสักนิดหนึ่งนะแต่ว่านั่นขึ้นอยู่กับศีรษะด้วยนะครับถ้าใครหัวค่อนข้างใหญ่เนี่ยก็อาจจะหนีบๆนิดหนึ่งนะแต่ว่าถ้าใครใช้งานไปนานๆเนี่ยก็พอจะทราบดีครับว่ามันก็จะลงตัวได้ไปเองนั่นเองนะฮะส่วนด้านในที่เป็น ear cushion นะครับตัดเสียงได้ดีทีเดียวเลยนะครับเสียงข้างนอกนี้แทบจะไม่ได้ยินตอนนี้คือได้ยินเพราะว่าไอ้มันก็เปิดในส่วนของตัว side tone นั่นเองนะครับก็คือเสียงมันก็จะมาแบบได้ยินแบบครึ่งๆเลยนะครับเซตไว้ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นยังได้ยินเสียงอยู่แต่ว่าถ้าแบบ อย่างเงี้ย เงี้ยเสียงมันจะเบาลงมากเลยนะครับเสียงแบบนี้ ค่อนข้างจะเบาลงมากเพราะฉะนั้นแล้วการตัดเสียงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับใครที่เล่นเกมหรือว่าต้องการความเป็นสมาธิในการใช้งานเนี่ยรวมไปถึงการประชุมอยากจะได้เสียงที่ชัดๆเนี่ยหูฟังรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะฮะพูดถึงเรื่องการสวมใส่แล้วก็ความสบายไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเล่นเกมการดูหนังแล้วก็การฟังเพลงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ ในแง่ของเสียงนะครับเวลาที่เรายังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะอันนี้คือเสียงแบบพื้นฐานเลย ก็ค่อนข้างออกมาได้ชัดดีนะครับย่านเสียงเขาอยู่ที่ประมาณ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วจึงเก็บรายละเอียดเสียงได้พอสมควรตอนนี้เสียงนะครับ ที่เป็นเสียงปูนแตกนะครับเสียงการกระแทกอะไรต่างๆไม้แตกก็ยังได้ยินเลยนะ คือเสียงว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับ ทีนี้เราลองปรับในส่วนของตัว surround ดูดีกว่าครับ เสียง surround นะครับตอนนี้จะให้ความสำคัญกับเสียงรอบข้างค่อนข้างเยอะทำให้เสียงตัวเสียงเนี่ยฮะ ตัวเสียงแหลมเนี่ยจะ drop ลงไปนะครับแล้วก็โทนเสียงที่เป็นเสียงทุ้มต่ำเนี่ยจะมาเยอะพอสมควรเลย แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้ดีนะฮะฟังเสียงแล้วก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคนที่ชอบความสมจริงสมจังในการดูหนังหรือชมภาพยนตร์แบบที่มีเสียงรอบทิศทางเนี่ย น่าจะชื่นชอบหูฟังรุ่นนี้เลยครับ ทีนี้เรามาลองฟังเพลงกันบ้างดีกว่านะครับเรื่องของเสียงเนี่ยอย่างที่บอกคือเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะโทนเสียงเนี่ยนะฮะคุณสามารถปรับ Equalizer ได้ตามที่คุณชอบเลยนะครับเพราะว่ามีทั้ง Bass Boost นะฮะ Communication Cinematic Flat แล้วก็เกมด้วยนะฮะหรือว่า Custom เองก็ได้นะครับคุณสามารถเลือกได้ตามที่คุณต้องการเลยนะว่าจะปรับเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ save เอานะแต่ตอนนี้นะครับ เลือกแบบแฟลตเลยก็คือเดิมๆเลยนะครับเรื่องเสียงเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวเสียงนะครับอารมณ์มาได้หมดนะครับความเสียงทุ้มมาได้แน่นนะครับแล้วก็ ความคมชัดดนตรีนะครับเสียงดนตรีก็มาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะเก็บรายละเอียดได้ไม่ทั้งหมดนะฮะแต่ว่าเรื่องของ feeling ในการฟังเนี่ยถือว่าได้นะฮะนอกเหนือจากการเล่นเกมหูฟังรุ่นนี้ก็ยังตอบโจทย์ในการฟังเพลงได้ดีเลยทีเดียวครับ เรามาลองในส่วนของ CSGO กันบ้างดีกว่านะครับแหมเสียงนี่ใช้ได้เลยนะ เรียกว่ายิงกันสนั่นเลยนะฮะความแน่นความหนักนะฮะได้เลยเหวี่ยงทิศทางนะครับซ้ายขวาโดยพื้นฐานเลยก็มีนะ ยังไม่ได้ต้อง surround อะไรเลยนะครับ เสียงฝีเท้านะครับ <laughs> คือค่อนข้างจะชัดเลย ได้ feeling จริงนะเวลาการเล่นเนี่ยเวลาที่เป็นแบบเสียง surround นะเดี๋ยวลอง surround สักหน่อยแล้วกัน โอ้โห surround ยิ่งได้มันกว่าเดิมอีกนะเนี่ย พอ surround นะครับเสียงฝีเท้าตัวเองมันเด่นขึ้นมานะฮะเอาตกใจเหมือนกันนะเนี่ย เสียงมันแน่นดีจริงๆโอเคครับประมาณนี้นะฮะสำหรับ CSGO นะครับเสียง ความคมชัดฝีเท้าเสียงปืนนะครับความแม่นแล้วก็ทิศทางได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ สนุกสนานกันได้นะฮะสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมแล้วอยากได้เสียงเอฟเฟกต์แน่นๆความสนุกสนานเยอะๆนะฮะเสียงรอบทิศทางได้อันนี้ครับ มาลุยกันในเกมนะครับสำหรับ Battlefield 5 นะฮะแค่เปิดมาเสียงตอนนี้ก็เรียกเอาแบบตื่นเต้นเลยนะฮะ แค่เสียงรถถังวิ่งแค่นั้นเองนะครับโอ้โหซ้ายขวามาครบเลย นะแล้วก็เครื่องบินนี่พอดูปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะฮะ โอ้คือทิศทางมาชัดเจน อันนี้เราก็ค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้เราเปิดแบบ surround ไว้ด้วยนะฮะ เสียงก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า คือถ้าเรื่องของทิศทางได้แน่นอนครับชัดเจน แต่ในแง่ของ เนี่ยชัดมากนะฮะเสียงเครื่องบินมาเนี่ยรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนมุมไหนนะครับ อารมณ์ตอนนี้นะฮะ ประมาณว่าแบบคือเสียงมาจากทิศทางรอบๆข้างเนี่ยชัดเจนมาก เครื่องบินนี่เราหันไปดูได้เลยนะครับว่าเสียงมาจากไหน แล้วก็จุดก็คือสำคัญเลยก็คือ เสียงดังของอาวุธปืนนะที่เฉี่ยวเราเข้ามาเนี่ยทางซ้ายมือนี่อย่างเงี้ยชัดนะครับ ค่อนข้างจะชัดเลย โอ้โห โอ้โห ถ้าใครชอบแบบเอฟเฟกต์ที่มันฟินขนาดนี้นะฮะ มันสมจริงสมจังเนี่ยไม่ควรพลาดเลย คุณได้อารมณ์นั้นเดี๋ยวนี้นะฮะเสียงทุ้มมาจัดเลยนะครับ แล้วก็เสียงแหลมนะครับ เสียงรายละเอียดต่างๆเนี่ยมาครบนะฮะ เสียงมาจากระเบิดด้านหลังก็ชัดนะฮะนี่เราทำให้เรารู้เลยว่าศัตรูมาจากไหนนะครับ แต่ทีนี้เหลือแต่ฝีมือแล้วฮะว่า จะเล่นได้แค่ไหนนะครับ โอ้พักแป๊บ หลังจากที่ใช้งานมาช่วงระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทดสอบอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงก็ตามนะครับ ก็พอจะมีข้อสรุปสำหรับตัวหูฟัง Logitech G Pro X Wireless รุ่นนี้นะครับมาบอกกล่าวกัน ส่วนแรกนะครับ อยากจะชื่นชมเลยก็คือการออกแบบนะแล้วก็การสวมใส่ที่สบายนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้ ครอบหูก็นิ่มนวลนะครับ การกระจายน้ำหนักดี แล้วก็ในส่วนของ ear cushion นะฮะก็นุ่มนวลนะครับ แปะกับที่หูเนี่ยได้พอดีเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้บีบจนเกินไปนักนะรวมถึงความนุ่มสบาย แล้วก็ดีไซน์ของการตัดเย็บพวกนี้ทำออกมาได้ดี ไม่เกะกะไม่รู้สึกรำคาญเลยครับ 2 คือเสียงจัดเจนจัดจ้านมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมก็ตามนะฮะโดยเฉพาะการเล่นเกมเนี่ยใครที่ชอบแนวแอคชั่นเล่นเกม FPS นะครับแล้วก็อยากจะจับทิศทางเสียงให้ได้ การได้ยินเสียงที่ก่อนเนี่ยก็สามารถโจมตีได้ก่อนอันนี้แน่นอนนะหลายคนที่เป็นเกมเมอร์น่าจะทราบกันดีนะครับการจับทิศทางเสียงเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะส่วนความหนักแน่นนะครับในส่วนของเสียงกลางการโจมตีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆจัดมาเต็มครับส่วนเสียงแหลมรายละเอียดต่างๆก็ถือว่าใช้ได้เลยนะอันนี้ก็เรียกว่าโทนเสียงนี่กลมกล่อมเลยเขาจัดมาดีเพราะว่าย่านเสียงมาให้ตั้งแต่ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นั่นเองครับส่วนของการฟังเพลงนะครับเสียงแหลมมาได้การปรับ Equalizer โอเคนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะการเปิด volume เยอะก็ไม่ได้ทำให้เสียงแตกพร่าแต่อย่างใดนะครับรวมไปถึงการดูหนังนะครับมีรองรับระบบ surround ด้วยคุณสามารถปรับแต่งและใช้งานฟังเสียงต่างๆได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียวครับไมโครโฟนอันนี้ถอดออกได้นะครับแล้วก็ใส่หรือว่าจะปรับพับอะไรให้เข้ากับปากก็ได้เสียงในส่วนของคนที่เป็นสตรีมเมอร์หรือว่าอยากจะเป็น caster นะครับคุณสามารถใช้เสียงไมค์แล้วก็ปรับในส่วนของ Blue Voice ก็ได้นะฮะเลือกโทนเสียงที่คุณชื่นชอบได้เลยอันนี้คือฟีเจอร์เด็ดของเขานะฮะ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นหูฟังที่มาพร้อมกับแสงสีไฟ RGB หรือว่าความเวอร์วังต่างๆ กับลูกเล่นที่หลายคนอาจจะไม่ได้สนใจซะด้วยซ้ำไปนะฮะแต่กับการตัดเย็บวัสดุแล้วก็ความดูดีพรีเมียมของเขาเนี่ยก็ทำให้หลายคนน่าจะชื่นชอบหูฟัง Logitech G รุ่นนี้ได้ดีทีเดียวครับ บวกกับสนนราคานะครับ 5,990 บาทเนี่ยถือว่าเป็นหูฟัง wireless ที่ราคาคุ้มค่ามากๆนะในท้องตลาดเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่เป็นเกมเมอร์สตรีมเมอร์หูฟังรุ่นนี้จะตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้เลยทีเดียวนะครับยังไงแล้วนะครับก็ขอบคุณทาง Logitech มากๆเลยที่ส่งหูฟัง wireless ดีๆ แบบนี้มาให้ได้ทดสอบกันนะครับรวมถึงขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่ติดตามกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มันก็แล้วก็ Channel NBS ด้วย ครั้งหน้ามีอะไรมารีวิวให้ดูกันนั้นติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ